ชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ มาดูกันเลยว่าการเงินนะเป็นยังไงการเงินในส่วนของเดือนกรกฎานี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ อะไรที่เคยติดขัดให้รู้ไว้เลยว่า โชว์ไพ่ตัวนี้ขึ้นมามีเกณฑ์ที่จะหมุนได้ดีราบรื่นขึ้นนะคะ แต่นี้เป็นการหมุนก่อนนะ อาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบเฮ้ยเหลือเก็บเหลือใช้อื้อฟื้อเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ต่อเนื่อง มันเลยโชว์ขึ้นมาถึงการหมุนนะคะ แต่หมุนได้ดี แต่ถ้าใครเนี่ยนะที่ทำพวกทำมาค้าขายหรือทำอะไรที่เป็นเน้นผลกำไรอ่ะไพ่ตัวนี้จะโชว์ขึ้นมาว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมีกำไรหมุนเข้ามาทำให้คุณสามารถไปจ่ายอะไรที่มันติดค้างคงค้างหรือทำให้คุณสามารถไปลงทุนเพิ่มได้ด้วยนะคะ มาในส่วนของพวกเงินก้อนโชคลาภนะลาภลอยอะไรต่างๆทั้งหลายเงินเสริมเพิ่มเติมคุณเนี่ยมีเสน่ห์นะเมตตา มีเกณฑ์จะได้นะคะจากคนที่เป็นผู้ชายหรือจะหมายถึงผู้ชายของเราหมายถึงแฟนหมายถึงพ่ออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะหรือหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความเสน่หานะคะมีโอกาสได้โชคลาภจากทางผู้ชายนะคะเน้นไว้ตรงนี้ต่อให้คุณจะเป็นผู้ชายก็ตามอาจหมายถึงแบบเฮ้ยคุณไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใช่ไหมแล้วคุณได้เลขได้ได้เลขเนี่ยที่เสี่ยงโชคเนี่ยจากคนที่เป็นเพศชายหรือคุณไปซื้อกับคนที่เป็นผู้ชายแบบนี้ก็ได้นะเออหรืออะไรได้อีกเออคุณทำการค้าขายที่ดินนะคะอสังอสังหาริมทรัพย์คุณขายได้แล้วก็ได้ก้อนใหญ่เนี่ยโดยที่มีผู้ชายเนี่ยเป็นลูกค้าก็ดีหรือว่าเป็นนายหน้าขายให้คุณก็ดีแบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูที่เรื่องการงานในส่วนของการงานไพ่ขึ้นมาว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับการผลักดันสนับสนุนได้รับโอกาสใหญ่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ ตีฟันธงได้ว่าเรื่องของการงานถ้ามีอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆไปทางที่ดีแปลว่าคุณได้รับการอุปถัมภ์ดวงช่วงนี้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะหรือถ้าต่อให้คุณจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีอ่ะแต่ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตามอ่ะ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะคะจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเมตตาเอ็นดูช่วยเหลือคุณให้ผ่านทุกอย่างไปได้นะคะ ความรัก ในส่วนของความรักไพ่โชว์ขึ้นมาว่าช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์นะคะที่จะได้เจออะไรใหม่ๆทำร่วมกันเป็นกิจกรรมเป็น activity นะคะเป็นเอ่อการปรับตัวเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์สูงมากที่จะได้เจอนะคะแล้วก็ได้ทำร่วมกันกับคนที่คุณรักแต่ถ้าเป็นคนโสดคนโสดโชว์ขึ้นมาว่ามีเกณฑ์เจอคนเจ้าชู้นะเพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาจีบเนี่ยสแกนให้ดีๆช่วงนี้นะมีเสน่ห์กับคนที่ไม่ค่อยน่ายุ่งเกี่ยวนะคะกับคนที่แบบร้อนแรงอันตรายนะเออ มาถึงเรื่องราวที่อยากให้ระมัดระวังค่ะสิ่งที่อยากจะเตือนหรือให้ระมัดระวังนะคะอันดับแรกเลยมีเกณฑ์ที่จะต้องไปอยู่ในสถานที่หรือสภาวะที่เราเนี่ยอึดอัดไม่มีความสุขไม่คุ้นชินไม่ได้อยากไปนะคะอาจจะต้อง จำใจจำยอมจำทนไปอยู่ในจุดนั้นนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่เป็นสภาวะ เป็นไปเจอคนหรือให้ทำอะไรบางอย่างที่ไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกมันอึดอัดมันไม่มีความสุขมันไม่เป็นตัวเรา มันจะเจอสภาวะทุกข์ตรงนี้ได้ก็ให้เตรียมรับมือเตรียมระมัดระวังให้ดี แล้วก็ระวังของมีค่าสูญหายเสียหายด้วยนะคะ จะเป็นได้ทั้งของมีค่าหรือสิ่งมีชีวิตก็ได้นะ เช่นคนที่รักอยู่ดีถ้าวันนี้เขาหายไปเนี่ยแปลว่าเราเสียเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ แต่ความหมายของแม่หมออ่ะไม่ใช่เป็นในเชิงแบบอันตรายขนาดนั้นนะ มันมันไพ่มันเป็นในทิศทางที่เหมือนกับว่าอ่ะสมมติคนคุยคุยอ่ะอยู่ดี เอ้ยหายไปอาบน้ำสองเดือนแล้วยังไม่ตอบอันนี้คือไม่กลับมาแล้วค่ะแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันมันจะเป็น feel feel นั้นนะ แต่ถ้าเป็นในแง่ของเกี่ยวกับของมีค่านะ ก็คืออาจจะทำของหายสูญหายหรือเสียหายแล้วเราต้องซ่อมต้องเสียเงินซื้อใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงดวงโดยรวมของแต่ละราศีแต่ละลัคนาราศีเท่านั้นนะคะ ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะมันก็เป็นเพียงภาพรวมนะคะ เพราะว่าดวงแต่ละคนนั้นนะคะ มันขึ้นกับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูเจาะลึกเจาะจงนะคะ แนะนำให้มาจองคิวดูด้วยกันก็ได้ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะเห็นได้ครบถ้วนพื้นดวงบุพกรรม ปัจจุบันอนาคตและถามคำถามได้ไม่อั้นอีกด้วย ใครสนใจคิวยังว่างอีกเยอะเลยค่ะ ทักกันเข้ามาจองคิวกันได้เลยนะคะ แม่หมอก็ฝากกดแชร์หรือกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้รออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับดวงชะตาแต่ละเดือนกันได้นะคะ หรือถ้าใครนะคะมีความ สนใจที่อยากจะดูดวงนะคะ หรืออยากจะแนะนำนะคะ แม่หมอให้กับเพื่อนๆก็แชร์กันเข้าไปได้เลยค่ะ